สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะเรามาตอบคำถามกันนะครับ ในหัวข้อแฟนเก่าและมือที่สาม รู้สึกอย่างไร เมื่อเราเปิดตัวคนใหม่ อันแน่ เห็นไหมเปิดตัวแล้วเยาะเย้ยด้วยนะ เฮ้อ <laughs> ทีนี้เรามาดูกันว่าแฟนเก่ากับมือที่สามเขารู้ยังไง ถ้าเขาแอบส่องคุณอยู่ เขาดูคุณอยู่ เขาจะรู้สึกยังไง จะอิจฉาตาร้อนไหม หรือจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูไพ่กันนะ ไพ่ทั้งหมดสิบใบ ใบแรกเป็นราชินีดาบ ราชินีดาบบอกแล้ว ตัวเขาตอนนี้ต้องยอมรับผลในการตัดสินใจ ทำอะไรลงไปแล้ว ก็ต้อง ทำต่อไปแหละ เออ ในเมื่อมันทำไปแล้ว มัน ผ่านตรงนั้นไปแล้ว รับผิดชอบตรงนั้นไปแล้ว มันก็ต้อง ลุยต่อไป เออ ยอมรับในการตัดสินใจของตัวเอง แต่ในการยอมรับการตัดสินใจเนี้ย มันไม่ได้แบบตรงไปตรงมาไง มันเป็นหันข้าง เพราะฉะนั้นมันก็มีความรู้สึกเหมือนฝืนฝืน ทนยอมรับการตัดสินใจ ณตรงนี้ อ่า ในเมื่อตัวเองตัดสินใจไปแล้วก็ต้องยอมรับ แต่มันไม่ได้เป็นการยอมรับแบบ แฮปปี้เท่าไหร่นะ อ่า ต่อไปไพ่ใต้กอง ไพ่ใต้สำรับเป็นสี่ดาบ โอเค สรุปเลย ตอนนี้ใต้สำรับเป็นสี่ดาบ คือนิ่งๆเฉยๆ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ สวดมนต์ภาวนาอย่างเดียว คือตอนนี้ รู้แล้วแหละว่าคุณ มีคนใหม่ แต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ กาลเวลามันล่วงเลยมาแล้ว มันจะกลับ กลับย้อนเวลามันไม่ได้อะ มันก็ต้องยอมรับสภาพ อ่า ตอนนี้คือ นิ่งๆเฉยๆอะ ทำใจ พักฟื้น อ่า นิ่งๆเฉยๆทำใจพักฟื้น ทีนี้เรามาดู ในความรู้สึกอะ เขารู้สึกยังไงล่ะ มันมีไพ่ของการแบบอิจฉา แบบเนี่ยละทิ้งมาแล้ว ละทิ้งแล้ว แล้วเจอคนที่ดีกว่า เหมือนแบบว่าเราไม่น่าทิ้งคนที่ดีๆไปเลย อืม เก้าเหรียญนะ แปดถ้วยเก้าเหรียญ มันบอกว่าอารมณ์เหมือน อย่างที่บอกคือไม่น่าทิ้งคนนี้ไปเลย รู้สึกเสียดาย สี่เหรียญ ห้าเหรียญ อ่า บ่งบอกไว้แล้วว่า น่าจะรักให้มากกว่านี้ น่าจะ น่าจะห่วงไว้ให้มากกว่านี้ เออ เพราะสี่เหรียญมันคือไพ่ของการหึงหวง แต่ห้าเหรียญคือการเข้าไม่ถึงโอกาส เพราะฉะนั้น มันเป็นความรู้สึก แรกเลยบอก อืม น่าจะรั้งเขาไว้ เราน่าจะห่วงเขามากกว่านี้ ไม่น่าไปทำแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าอะไร การที่เราไม่ได้หึงหวงทำให้เราต้องเดินทิ้งตรงนี้ไปทำให้เราละทิ้งตรงนี้ไป ทำให้เราสูญเสียโอกาส อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเขาเห็นคุณมีคนใหม่แน่นอนอยู่แล้วละเขาก็ต้องมีความรู้สึกว่า ไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่าแต่มันสายไปแล้วไง มันเดินหน้ามาแล้ว ทุกอย่างถูกทิ้งถูกทิ้งไว้เป็นเบื้องหลังแล้วมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้ สี่ใบเนี้ยมันบ่งบอกว่ารู้สึกว่าเสียดาย รู้สึกผิดรู้สึกที่กระทำผิดลงไป อ่า มันมีไพ่สิบเหรียญกับแปดเหรียญตอนเนี้ยมันก็ต้อง เหมือนทำหน้าที่ต่อไปให้มันสมบูรณ์นั่นแหละมันมีเรื่องของไพ่เหรียญเข้ามาด้วยก็คือก็ต้องทำงานไป อืมทำงานเพื่อให้ลืม อืมตั้งหน้าตั้งตาหาอะไรทำไปแต่ทีเนี้ยมันมีในเรื่องของภาวะจำยอมอดทน เพราะว่าต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำไว้ ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำไว้ หก หกดาบคือการรับผิดชอบการแบกภาระเจ็ดดาบคือมันมีคนทำสิ่งที่ไม่ดีไว้แล้วเขาต้องมาแบกรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเขารู้ รู้ว่า ในชีวิตเขาตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันถูกการกระทำใส่ ถูก เหมือนเขาแบบว่าเสียรู้อะเออเนี่ยเจ็ดเหรียญหกดาบเจ็ดเหรียญมันหนุนว่าเสียรู้อะเสียรู้ว่าถูกกระทำไปแล้วแต่มันก็ต้อง แก้ไขอะไรไม่ได้อ่า นะมันมีเจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ย มันเป็น เป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกอะที่แบบเป็นการแบบว่า ต้องยอมรับสภาพทั้งทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำนะมันเป็นอย่างนี้นะทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ทำแต่ตัวเองอะกระทำลงไปแล้วไงเออเพราะฉะนั้นมันเป็นไพ่ไพ่โดยรวมพลังงานเป็นการหลงผิด อืมแต่หลงผิดในที่นี้คือมันก็ต้องมีการเต็มใจด้วยนะเพราะเป็น ราชินีดาบ รู้ว่าผิด แต่ก็ต้องตั้งตั้ง รู้ว่าผิดแต่ก็ตั้งใจให้ผิด คิดว่าจะมีโอกาสแก้ตัวได้ อ่าในเรื่องบางเรื่องอย่างห้าเหรียญเนี่ย ถ้าเราทำพลาดไปแล้วอะ มันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะ ห้าเหรียญมันกลับไปแก้ไขไม่ได้ เข้าไม่ถึงโอกาสห้าเหรียญความหมายคือ เราเข้าไม่ถึงผลประโยชน์ อ่าเพราะฉะนั้นโอกาสดีๆสิ่งดีๆเราเข้าไม่ถึงแล้วเราเป็นคนกระทำเองเราพลาดพลาดเพราะเราตั้งใจทำเองสาเหตุที่พลาดเพราะอะไรห้าเหรียญนะสาเหตุที่พลาดเพราะสี่เหรียญเรารักตัวเองมากเกินไปเราเห็นแก่ตัว ตัวแฟนเก่าเขาอาจจะทำเพราะเห็นแก่ตัวหรือทำเพราะความชอบส่วนบุคคล ผลถึงตามมาคือ เราต้องถูกทิ้งหรือเราต้องเดินหนีจากคนที่เรารัก อ่าความหมายอย่างนี้นะคือไปทำอะไรมาแล้วแต่ละทำตามใจตัวเองแต่สุดท้ายต้องสูญเสีย กับคนที่ดีๆไปอ่ามันเป็นการสูญเสียเพราะว่าตัวเองไปรักตัวเองมาก อ่าแต่ช่วงเนี้ย ไพ่ขึ้นสิบเหรียญกับแปดเหรียญก็ต้อง ทำงานอ่ะทำงานเพื่อให้ลืมเธออะไรประมาณนี้นะเออทำงานเพื่อให้ลืม อืมแล้วก็รักษาสิ่งที่มันยังมีดีอยู่ไว้อ่ารักษาสิ่ง ที่เรามีอยู่นี่แหละทำสิ่งที่มีอยู่นี่แหละเป็นหก หกดาบคือพยายามทำให้มันดีอะ พยายามรักษาสถานการณ์พยายามทำสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีขึ้น อ่า จบจบด้วย สี่ดาบ โอเค ทำอะไรไม่ได้แล้ว นิ่งๆเฉยๆนอนพักผ่อนไปเลย พักจิตพักใจไปเลยก็สรุปแฟนเก่า รู้สึกอย่างไร รู้สึกผิดไปแล้วไง ร้องเพลงนี้เลยนะกลับไปร้องเพลงแล้วผิดไปแล้ว อืม โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อีกคนหนึ่งนะ โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของมือที่สามมือที่สามเขารู้สึกอย่างไรเมื่อเราเปิดตัวแฟนใหม่ อ่าคุณเอาแฟนเราไปแล้วเราก็มีคนใหม่ของเรามาแล้ว เธอมือที่สามเธอรู้สึกอย่างไรโอเคตัวเขาก็รักแฟนของเขาก็รัก ก็รักแฟนเก่าของเราอยู่นะ เป็นราชินีถ้วยอ่าเขาก็รักทั้งรักทั้งหลงแฟนเก่าเรา โอเคแหละในตัวเขาก็ดูแลแฟนเก่าเราเป็นอย่างดีนั่นแหละนะ แต่ใบสุดท้ายมันมีความอึดอัดใจ อืม ใบสุดท้ายลงท้ายด้วยเนี่ยแปดดาบ มันเป็นความอึดอัดใจความรู้สึกแบบบอกไม่ถูกอะ ว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันกังวลกังวลใจอยู่ อ่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความกังวลใจเป็นเบื้องหลัง อืมแต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็ต้องรักผู้ชายคนนี้ มากเป็นพิเศษนะมือที่สามเขาก็ค่อนข้างจะ ดูแลเอาใจใส่ แฟนเก่าของเราเป็นอย่างดี โอเคพลังงานไพ่อะมันเป็นลักษณะของการดูแล อืม การดูแล การเอาใจใส่อ่าอย่างเงี้ย สองไม้เท้ากับราชราชาไม้เนี่ยเขาดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะ อ่าทีนี้คือมันจะมีในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีเรื่องของการใจร้อนอ่าความเร่งรีบ ขึ้นมา อัศวินดาบกับ Wheel of Fortune อ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนรีบรีบที่จะเปลี่ยนแปลงเราไม่แน่ใจนะว่าในความสัมพันธ์ของแฟนแฟนเก่ากับมือที่สามมีเรื่องอะไรต้องรีบจัดการ อ่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องของเด็กเข้ามาด้วยหรือเปล่านี่นะ The Sun เด็กขี่ม้า ดูจากไพ่แล้วว่ามันเหมือนต้องมีการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเด็ก อ่าคงจะไปเคลียร์ไปจัดการบางสิ่งบางอย่างนะ ผมไม่แน่ใจไพ่ขึ้นมาอย่างนี้นะ คือในเรื่องของมือที่สามอ่ะ อาจจะมีในเรื่องของความกังวลใจในเรื่องของเด็ก อืมมีเรื่องของเด็กอยู่แล้วก็เรื่องของ เนี่ย คนที่เขาเคยดูแล The World กับราชาถ้วยอ่ะมันเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่เดินมามาไกลแล้วเดินห่างจากคนที่เขาเคยดูแลอยู่ นะราชาถ้วยคือคนเนี้ยคนเนี้ยค่อนข้างใจดีผู้ใหญ่ใจดีที่เขาเดินออกมาจากผู้ใหญ่ใจดี แล้วเขามาดูแลแฟนแฟนเก่าของเราต่อเพราะฉะนั้นมันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเคลียร์ปัญหา อืมปัญหามาเขาของเขาอ่ะปัญหาของเขาคือ คือเขาก็ไม่ได้ เอาใหม่ รู้สึกอย่างไรเมื่อเรามีคนใหม่เขาเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรา เขารู้สึกว่าเขาก็รักแฟนเก่าเราหนึ่งละสองเขามีเขามีปัญหาที่ต้องจัดการ อ่ามันมีความอิจฉาเราไหมอะไรไหมไม่มี ไม่มีความอิจฉาหรือคือเขาดูแต่เขาก็ไม่ได้อะไรมากเพราะเขาถือว่าเขาก็มีสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าตัวเขาตอนนี้มันมีปัญหาอยู่สองเรื่องที่เขาต้องจัดการคือเรื่องเด็กกับเรื่องของ ผู้ใหญ่ อืมผู้ใหญ่ที่เป็นชาวต่างชาตินี่นะ The World ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ที่ดูแลมีการเดินทางห่างไกลจาก คือเขาต้องไปเคลียร์ปัญหากับผู้ใหญ่ของเขา แล้วเขาก็ต้อง ในเรื่องของเด็กด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีในเรื่องของ ความใจร้อนความรีบเร่ง เพื่อที่จะได้จบปัญหาแล้วมาสานต่อ กับแฟนเก่าอ่า คือต้องจบปัญหาเก่าเพื่อจะเริ่มใหม่ ถ้าเริ่มใหม่มันยังบางทีมันเริ่มไม่ได้มันยังมีมันยังมีปัญหาคาราคาซังอยู่เออในส่วนในส่วนของมือที่สามนะเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกยังไงกับเราคือ เขาก็รักรักแฟนเก่าของเรามากแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าปันตัวเขาเองก็มีปัญหาพอสมควร เออ ถามว่าเขาจะอิจฉาไหม อะไรไหมมันไม่มีไพ่ขึ้นระแวงอิจฉาอะไรไม่มี ไพ่ที่ขึ้นแบบว่า สมน้ำหน้าไพ่ที่เป็นแบบ ในทางร้ายหรือว่ารู้สึกไม่พอใจไม่มีมันมีแต่เรื่องของ เป็นไพ่ที่ขึ้นเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวเขาที่ต้องจัดการ โอเค นะพอโอเคละประมาณนี้คร่าวๆเออถามว่ารู้สึกอย่างไรไพ่ตรงนี้มันตอบตอบเลยว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเขาเขารู้สึกอะไรกับเราไปสุดท้ายคืออึดอัดใจ เออเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ที่เราไป จบจบแฟนเก่าแล้วมีคนใหม่เลยเนี่ยเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่หรือว่าอึดอัดใจ เราจะใช้คำพูดว่าไงดี หมั่นไส้ได้ไหม หรืออิจฉามันก็ไม่นะเพราะเขาก็ได้แฟนเก่าที่ดีของเราไปแล้ว นะได้แฟนเก่าที่ดี ของเราไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ดีว่าแล้วแต่เขาได้ของที่เขารักเขาหวงไปแล้วไง อืมแต่ไพ่ลงเนี่ย แปดดาบอึดอัดใจหรือเขาก็ไม่อยากเอางี้เขาก็ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นละกันได้ไหมคำตอบตอบนี้ได้ไหม อืม แฟนเก่ารู้สึกอย่างไรเมื่อเรามีคนใหม่เขาก็ไม่ได้อยากรู้อยากเห็นอะไรหรอกแต่ก็มีแอบดูดูบ้างดูพัฒนาการบ้างเป็นยังไง แต่เชอะฉันก็ไม่ไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกเพราะปัญหาฉันก็แย่อยู่แล้วฉันก็มีเรื่องให้เคลียร์ให้ต้องสะสางอยู่ อืม แต่ถามว่าดูไหมไม่อยากดูอยากรู้ไหมไม่อยากรู้แต่ขอแอบมองนิดหนึ่งอ่าอารมณ์มันจะประมาณนี้ นะเนี่ย ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากมองแต่ก็อยากจะแอบส่องแอบดูนิดๆอ่าว่าเธอเป็นยังไงบ้าง เนี่ยอารมณ์มันประมาณนี้ โอเค โอเคต่อไปเรามาดูนะเรามาส่องดูว่าแฟนเก่ากับมือที่สาม เขาเป็นยังไงบ้างอ่าเรามาส่องดูหน่อยเราส่อง ส่องอารมณ์ว่าเขารู้สึกยังไงทั้งสองคนแล้วเรามาดูว่าเขาสองคนล่ะ ปัจจุบันเขาเป็นยังไง ปัจจุบันนะความสัมพันธ์เขาอะก็ต้องพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปอะ Strength คือก็ต้องอดทนเข้มแข็ง สิ่งที่ทำมาแล้วก็ต้องดำเนินต่อไป Strength คือความอดทน การพยายามทำต่อไปเรื่อยๆอ่า สองไม้เท้าสองไม้เท้าก็ต้องทำงานก็ต้องทำสิ่งที่มันเป็นไปเดินหน้าต่อไปแหละดูแล take care ทำทำหน้าที่ต่อไป โอเคทั้งสองคนเขาก็มีหน้าที่มีสิ่งที่ต้องดำเนินการ สิ่งที่ต้อง ทำ นะยังคงทำอยู่ ยังคงเป็นไปอยู่อ่ะยังคงเหมือนเดิมอยู่แต่ในเรื่องของ ตัวแฟนเก่ากับมือที่สาม มันมันตรงนี้เรามาดูในเรื่องของมือที่สามก่อนมือที่สามราชินีดาบ The World แล้วก็เด็กถือถ้วย ตอนเนี้ยมือที่สามเขาจะพยายามทำทุกทุกวิถีทางให้มีลูก อ่า ต้องท้องกับแฟนเก่าให้ได้ นะต้องต้องมีลูกกับแฟนเก่าให้ได้ งงไหม มีมือที่สามมือที่สาม ต้องการมีน้องเพราะว่าเด็กถือถ้วยมันเป็นลักษณะของการมีเด็กการให้กำเนิดเป็นไพ่คนท้องได้แต่ แต่ในความหมายมุมมองของไพ่ทาโร่คือถ้าเป็นเด็กถือถ้วย คู่กับ The World เนี่ยคือมีแผน มีแผนในการตั้งครรภ์ นะมีแผนในการตั้งครรภ์แต่ทีนี้ในเรื่องของ แฟนเก่าเราอะ แฟนเขาแฟนเก่าตอนนี้เขายังจมทุกข์อยู่ยังจมกับปัญหาอยู่ก็จากไพ่เมื่อกี้นี้สืบเนื่องมาจากเมื่อกี้นี้ เออเพราะตัวเขายังรู้สึกว่าผิดไปแล้วแต่ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ เขายังมีความรู้สึกว่ายังอยู่ในความทุกข์อยู่ยังรู้สึกเสียดายยังรู้สึกอะไรอาวรณ์อยู่ อืมแต่ทีเนี้ยมันเป็น ในความรู้สึกอารมณ์ขึ้น The Hangman กับห้าถ้วยนี่ไง ผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาตอนนี้ก็พยายามจะทำ ปัจจุบันให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ชายค่อนข้างจะอ่อนแอ นิดหนึ่งนะมีความรู้สึกเขาเรียกว่าเซนซิทีฟ ยังหลุดจากวังวนเก่าไม่ได้ยังกลับไปนึกถึงเรื่องเก่าๆเนี่ย ห้าถ้วย ยังอะไรอาวรณ์อยู่ อืมแต่ผู้หญิงมือที่สามเขากำลังวางแผนว่าทำไงให้มี ให้ตั้งครรภ์เป็นการวางแผนตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นในความความสัมพันธ์สองของคนสองคนเนี่ยเขาก็ต้องต่อไปต่อไป อืม นะมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปแหละเพราะ Strength คือมันยัง สิ่งที่ทำอยู่ยังดำรงได้อยู่ไง Strength สิ่งที่ทำอยู่ยังดำรงได้อยู่สองไม้เท้าคือ มันก็ต้องขยับขยาย ชีวิตคู่ก็ต้องเดินต่อไปต้องดูแลกันไป แต่ได้แค่ความในความรู้สึกอะมันแค่ขัดแย้งกันว่า คนหนึ่งก็วางแผนจะมีลูกแต่อีกคนหนึ่งก็ยังคิดถึงอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาลองพิจารณาดูในเรื่องของความรัก ความรักแบบนี้มันจะยั่งยืนไหม เอออันนี้เป็นแค่ไพ่นะนักเรียนนักศึกษาอย่าเพิ่งไปลงในตัวบุคคลนะ อ่าเราการดูไพ่เนี่ย ตัวบุคคลเราไม่รู้เราไม่รู้เลยว่าตัวเขาเป็นแต่ละคนนิสัยใจคอเป็นยังไงเราไม่เคยสัมผัสเราไม่เคยดู ถูกไหมเราอยู่ห่างไกลกัน เราจะไปเหมาว่าเขานิสัยแบบนั้นนิสัยแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะนักเรียนนักศึกษาจำไว้นะแต่เราคุย ตามหน้าไพ่ เพราะฉะนั้น เราคุยตามหน้าไพ่เวลาจบอารมณ์ของเราก็ต้องจบที่หน้าไพ่ เราอย่าไปฝังหัวฝังจิตฝังใจว่าโอ้คนนั้นไม่ดีคนนั้นมันชั่วคนนั้นมันเลวไม่ถูกต้อง ใครจะเป็นอย่างไรมีบุญมีกรรมเป็นของตัวเอง มีความทุกข์เป็นของตัวเองเราไม่ไปเกี่ยวข้องนะโอเคนะนักเรียนนักศึกษานะแต่ตอนนี้เราแค่พิจารณาดูว่า หนึ่งคน ผู้หนึ่งคนกำลังวนเวียนอยู่กับเรื่องเก่าในอดีตยังไม่หลุดพ้นยังรู้สึกเสียดายยังขาดใจ แต่อีกคนกำลังวางแผนที่จะมีลูกกับคนคนนี้ผมถามว่า ในอนาคตความเป็นสถาบันครอบครัว มันยั่งยืนไหม ถ้าปัญหานี้ยังเคลียร์ไม่เสร็จยังไพ่ยังไม่ได้ ขึ้นว่ารักกันหรือว่าอะไรนะไพ่มันขึ้นสองไม้กับสเต็งคือ ตอนนี้ก็ต้องยอมยอมกันไปนะ สถานการณ์ความสัมพันธ์คือยอมยอมกันไปก่อนตามน้ำไปก่อน รักไม่รักว่ากันในเรื่องของอนาคตแต่อนาคตเรามันไม่มั่นคงไงเพราะมันมองไม่เห็นมันยังไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเราดูไพ่แล้วสะท้อนถึงชีวิต สะท้อนถึงความคิดเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรลงไป มันต้องคิดหน้าคิดหลังวางแผนให้ดี โอเคอันเนี้ย คือสิ่งวิเศษ คือสิ่งที่ เขาเรียกว่าเกินคำบรรยายที่ไพ่เขามีให้เรา นะนักเรียนนักศึกษาที่มาเรียนดูไพ่ทาโร่นะอันนี้บอกไว้เลยอันนี้คือความมหัศจรรย์ของไพ่ การถ่ายทอดอารมณ์การบอกเรื่องราวการให้ความรู้สึก อ่าเพราะฉะนั้น การ การกระทำใดๆก็แล้วแต่ ต้องนึกถึงหลัก ต้องนึกถึงหลักของความเป็นจริง หลักของความของการทำความดี แน่นอนทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ นะนักเรียนโอเคจบแล้ว ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับหรือมีคำถามส่งคำถามมาได้เดี๋ยวผมทำคลิปสอนอธิบายให้ได้นะครับส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ